ค่ะสงสัยเราต้องเปลี่ยนสคริปต์แหละ
ค่ะ ทำไมล่ะคะ
ฟังดูแก่มากเลยอะ
ทำไมอะคะ
มีท่านผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อ ก็บอกว่าเป็นสาวสวยใจดีหนึ่งท่านแบบนี้ดีไหมคะ
เป็นเพื่อนเพื่อนกัน
ได้เลยค่ะได้เลยนะคะ
ก็สวัสดีทุกคนนะคะขอต้อนรับสู่ Meet and Greet อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้เราก็มีน้องๆถึง4คนนะคะที่จะมาร่วมสนุกกับเราน้องปั๊มนี่ก็มาร่วมกับเราเป็นครั้งที่2แล้วนะคะมีน้องทีน้องออฟแล้วก็น้องนิวนะคะเดี๋ยวจะมาสนุกด้วยกัน แล้วก็วันนี้ ตื่นแต่เช้าก็รู้สึกตุ้มๆต่อมๆว่าเราจะมากันได้หรือเปล่า น้ำท่วมกันบ้างหรือเปล่าคะ ท่วมแล้วก็ยังมาโอ้โห ว่ายน้ำมาขอเสียงตบมือให้หน่อย ใจแบบได้เลยค่ะ โอเคก็นะคะวันนี้ถือว่าในช่วงที่แบบว่ามีคนเขา เดือดร้อนนะคะเราก็หาทางช่วยกันไปช่วยอะไรกันได้บ้างก็ส่งกำลังใจไปให้บ้างนะคะช่วยทรัพย์สินเงินทองได้ก็ช่วยกันไปนะคะ เราจะได้สบายกันทุกคนเนาะโอเควันนี้ก็ ยังไงดีไม่พูดเยอะดีกว่าเพราะว่าทุกคนก็จะรอกันที่จะเจอกับน้องๆเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีหนึ่งคราวหน้าแล้วกันนะคะให้ทุกคนสนุกมากๆวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวคุณจามรีอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับศิลปินทั้งสี่ท่านจาก AF ด้วยค่ะเชิญเลยนะคะ เชิญเลยค่ะทั้งสี่ท่านเลยนะคะเดี๋ยวทั้งสี่ท่านจะมามอบของที่ระลึกนะคะแล้วก็ถ่ายภาพนะคะเป็นที่ระลึกกับนะคะทางผู้บริหารจาก True Online ด้วยนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะ แล้วก็เป็น อีกหนึ่งความประทับใจนะคะที่วันนี้ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นค่ะเรียนเชิญมอบให้กับคุณจามรีเลยค่ะผู้บริหารจากทาง True Online อยู่ชิดๆกันเลยนะคะอบอุ่นเพราะบอกแล้วว่าบรรยากาศของเราวันนี้อบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองเพราะฉะนั้นขอภาพแบบความประทับใจแบบนี้เลยนะคะเก็บไว้นะคะขอมือซ้ายค่ะเป็นเลข7นะคะขอมือซ้ายนะคะโอเค ได้เลยค่ะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณจามรีด้วยค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวทั้งสี่ท่านจะอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะเดี๋ยวมาพูดคุยกันนิดนึงค่ะเดี๋ยวแจกอุปกรณ์ก่อนนะคะ ต้องบอกว่าสนุกสนานแน่นอนเลยค่ะอย่างที่ท่านผู้บริหารของเรานะคะบอกไปแล้วว่ากิจกรรมนะคะของเราวันนี้ก็มาพบกับความสนุกสนานและก็ความอบอุ่นกันอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มาพูดคุยกันดีกว่าเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าเนอะจริงๆแล้วหลายท่านรู้แล้วล่ะแต่อยากให้แนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับผมณเดชน์ครับผม
ค่ะ โอ้โห ถ้าคุณเป็นณเดชน์ขอเป็นยาย่าได้ไหมคะ
ยาย่าหญิงเหรอครับ
อยาก โกรธอ่ะ
เก่านะเก่านะโอเคผม TF6 หลงทีวงการบันเทิงครับ
สวัสดีครับปั๊มครับ สวัสดีค่ะ นิวค่ะ
안녕하세요 นิชคุณ
ตัวจริงดำเนาะ
สวัสดีครับผมอ๊อฟ AF6 ครับผม
นะคะเจอกับสี่ท่านกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ที่ทาง True Online จัดขึ้นเดี๋ยวมาพูดกันสักนิดนึงดีกว่าว่าวันนี้ค่ะนะคะสำหรับ True Online ของเราก็เกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ต เชื่อว่าใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอินเทอร์เน็ตนะคะ ทั้ง 4 คนค่ะใช้อินเทอร์เน็ตกันบ่อยแค่ไหน แล้วก็ในชีวิตประจำวันที่เราใช้อินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ท่านแรก
ทีก่อนแล้วกันนะครับ
ได้เลยค่ะ
ใช้ทุกวันครับ
ใช้ทุกวันเลย
ผมรู้เลยครับว่าอะไร
ครับอะไรครับปั๊ม
คล้ายๆทำ
ดูหนังโหลดหนัง
อ๋อ
ดูหนัง
นึกว่าดาวน์โหลดคลิปอะไรแบบนี้
หนังอะไรครับ
อะไรนะฮะ
หนังไทยหนังญี่ปุ่นหนังอะไรนะ
คนไทยดีกว่า
อ๋อคนไทยนะก็ชอบดู YouTube ครับ
อ๋อดู
น้องจ้าใช่ไหมน้องจ้า
เพราะว่า อะไร
แซวตลอดนะแซวตลอดนะ
มีเยอะนะมุกเยอะนะครับผมก็ชอบดู YouTube เพราะว่าตอนนี้กำลังเล่น beatbox อยู่ชอบไปดูศึกษาว่าเขาแบบชาวต่างประเทศเขา
อ๋อ
beatbox ยังไง
หาข้อมูลแบบนี้
อะไรอย่างนี้ ดูคลิปเป็นตัวอย่างครับผม
คลิป beatbox
คลิป box ไม่ใช่คลิปหนังนะครับผม
โอเคนะคะ น้องปั๊มล่ะดูอะไรบ้างเอ่ยใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้าง
ก็จริงๆใช้เยอะครับผมใช้เยอะก็คือจริงๆแล้วโดยหลักๆนะส่วนมากก็จะเช็คตารางงานก่อน
ค่ะ อันนี้สำคัญนะ
แล้วก็ โซเชียลเน็ตต่างๆครับก็คืออาจจะเป็นทวิตเตอร์อะไรเงี้ยที่คอยอัปเดตข่าวสารอย่างคราวล่าสุดนี่คือน้ำท่วมนะครับเพราะว่าช่วยได้เยอะมากว่าถนนสายไหนท่วมผมเลยมาช้าเลยฮะ ขอบคุณด้วยนะครับผมก็จริงๆแล้วดูหลายอย่างแล้วก็อย่างเช่นแบบบางทีมันจะมีคลิปเพื่อที่แบบว่าอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแล้วก็เข้าไปดูเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเกาะกระแสบ้างจากการที่แบบว่าเป็นพิธีกรแล้วก็เอาเรื่องพวกนี้ไปพูดได้ครับ
โอเค นะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมน้องนิวละจ๊ะใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับนิวนะคะใช้ 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ฮะ24 ชั่วโมงเลยเหรอ
เน็ตในมือถือด้วยค่ะ แล้วก็เน็ตที่บ้านด้วยค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็น
ค่ะ
social network ค่ะก็จะเป็น
อ๋อ
BB MSN Facebook คือ 24 ชั่วโมงค่ะแล้ว
ปิด status ทุกๆ1 นาทีครับผม
จะอัปเดตตลอดแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
นะคะและอีกหนึ่งท่านค่ะ
ครับก็เหมือนกันครับผมเข้าไปทั้ง YouTube เข้าไปทั้งดู Facebook อะไรแล้วแต่ทุกอย่างเลยฮะ
ก็รวมทั้ง 3คนนี้ไปไว้ที่เราหมด
ทั้งวันทุกวันเลยครับผม
อ๋อทั้งวันทุกวันเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตสำคัญมากๆเลยนะคะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วอินเทอร์เน็ตแบบไหนคะที่จะทำให้ทุกคนออนไลน์ได้แบบมีความสุข อินเทอร์เน็ตแบบไหน ไม่หาย
สงสัยจะเสียงดีเกินไม่รับไม่ได้นะครับ ก็
<laughs>
ผมชอบเน็ตทรูเนี่ยแหละ
ค่ะ
Ultra High Speed Internet นะครับเพราะว่าแม้แต่ในช่วงเวลาที่คนใช้เยอะเนี่ย
ค่ะ แบบ prime time แบบนี้
ใช่ prime time เหมือนละครหลังข่าวนะครับช่วงเวลาที่คนใช้เยอะก็ยังไม่กระตุกครับผมสามารถใช้ได้ไหลลื่น
อ๋อเรียกว่า ออนไลน์ได้บอกว่าเต็มที่ไม่มีกระตุกดาวน์โหลดต่างๆได้แบบว่ารวดเร็วทันใจ
ใช่ครับเพราะเชื่อว่าเครือข่ายของ True เนี่ยใหญ่มากนะครับดังนั้นเราสามารถใช้ได้24
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงโดยที่ไม่ติดขัดเลยครับ
นะคะปั๊มละจ๊ะชอบอินเทอร์เน็ตแบบไหนที่ถูกใจ
อินเทอร์เน็ตแบบไหนก็ต้องเป็นของ True อยู่แล้วนะคือจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่าผมเคยมีโอกาสได้ใช้มาหลายยี่ห้อ
ค่ะ ลองมาหมดแล้วว่างั้น
ใช่ฮะแต่ว่าคือลองอันนี้น่าจะติดใจมากที่สุดครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราโหลดหนังหรือว่าดูคลิปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากกว่า
ค่ะนะคะเขาบอกว่า
ใช่ครับ
True Online เนี่ยนะคะมีความ
ของผมนี่จะชอบตรงที่มีหลากหลายแพ็กเกจครับของที่
อ๋อ
True Online นะครับก็อย่างสมมติว่าที่บ้านก็จะมีแพ็กเกจที่เหมาะกับที่บ้านที่ทำงานก็มีเหมาะกับที่ทำงานประมาณนี้ครับผมก็จะชอบตรงความหลากหลายมากกว่าฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่เลย ใช่แล้วก็เพราะฉะนั้นก็ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราได้นะคะเอาเป็นว่าวันนี้นะคะมาพูดคุยกันถึงเรื่องในส่วนของอินเทอร์เน็ตแล้วการออนไลน์ต่างๆแล้วก็ข้อมูลดีๆแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้ทั้ง4ท่านไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับมินิคอนเสิร์ตแน่นอนขอเสียงปรบมือทั้ง4ท่านด้วยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้พักเตรียมตัวกันแป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวมาเจอกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ทั้ง4ท่านบอกไปแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านการบริการนะคะที่ตอบสนองนะคะแล้วก็มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยจริงๆนะคะดูแลไม่ว่าจะเกิดปัญหาต่างๆในการใช้นะคะในส่วนของ True Online ตรงนี้